ไปด้วย
โอ้แล้วตำรวจยิงกูทำไมอะ
ยังยิงมึงอีกเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเมื่อกี้
Let's go ไปหาคนรวย หัดไว้เพื่อนเดี๋ยวก็ <laughs>
แล้วทำไมรถมัน คือเมื่อกี้ตอนกูชนท้ายมันอะกูหันซ้ายหันขวานะแต่รถกูไม่ขยับอะ
มาขับเคลื่อนล้อหลังหรือเปล่า
คือที่อะไรรถดูดเหรอ อ๋อ เหี้ยเอ้ย แหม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 เออ เอา เออเฮ้ยยัดแม่
<laughs> ไอ้มันมีม้าตรงนี้ด้วยเหรอวะ
นั่นน่ะสิ
เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ
โอ้ย รถที่อะไรขับโคตรยาก
Yo rich man ไปทศขึ้นดิ
อ้าว อ๋อต้องไปพาไปส่งอันนี้
ได้
โอ้ย
<laughs>
มันยังไม่บอกว่าให้ไปไหนมันพูดอยู่
อ่ะเดี๋ยวมาละไป คุณว่าวนเล่น
โอ้ยรถหนักจังอะ
ว้ายรถมึงอะไรวะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยรถไอ้หมอนี่โคตรหนักเลย
มึงขี่รถเบามาหรือเปล่า
ไม่แต่คุรุมะก็ไม่หนักขนาดนี้อุ้ยหนักจริง เครื่องอืดมาก มึงทุกอะไรมาวะเนี่ยเฮียยาบ้าวะเนี่ย
เฮ้ยไม่แน่นะหลังรถอะ
แต่รถโคตรหนัก
ถ้ากูชนทุกอย่างเลยดิคุณทศ
<laughs> มันสะบัดแต่คันนั้นอ่ะ ก็มึงคิดดูรถคันนี้อืดก็จริงนะแต่คือกูขับง่ายกว่าเดิม
ว้าวไปแล้ว
<laughs> อย่าคามหัวมึงเลย โอ้ยโอ้ย
<laughs> อ้าวตายไปแล้ว
โอเคไม่ตาย รอให้มันไปดิวโอเค
นี่เราเป็นบอดี้การ์ดพี่แกปะเนี่ย อ๋อมันบอกว่ากลับไปที่รถไอ้สัตว์รถกลับมาดู
เฮ้ยกูใส่ night vision ได้ด้วยว่ะ
กูจะเปิดไนท์ทำไมเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าเซิร์ฟนู้นคือเปิด night vision ยากมากอ่ะ
แล้วเรามารออะไรคันนี้กันนี่ อ้าวทำไมริวดีมันมาโผล่ตรงเนี้ย
เอ้า
อ้าว
มึงดิวไวยังอ่ะ
รถมันดิวข้างหลังรถนี่แต่เมื่อกี้มันเดินไปไหนอะผีหลอกก็เปล่า
อ๋อมันคือ NPC ตัวที่มึงชนหรือเปล่ามันหลอนเปล่า
What the fuck อ๋อสงสัยเกมบั๊กแหละ
ที่จริงมันเข้า cutscene ไปแล้วเออแล้วมึงไปชนมันไง
เออ แล้วเราก็เดินตามพ้นเลยไง
ก็คือริวดีที่เป็นภารกิจอะเข้าไปแล้วแต่นั้นนะพอมึงชนปุ๊บมันกลายเป็นริวดี NPC
เร็วดีอีก multiverse หนึ่ง
เออ เอ้าทางนู้นก็ไปได้นี่หว่า Shadow Quest
มึงอ้อมไปไหนมาเนี่ย
เอ้า
กลับมามันอยู่ซอยเล็กนี่
โอ้ย เอ้าไอ้เหี้ยกำแพงอีก <laughs>
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ยรอบหนึ่งเลยกู
ครบรอบพอดี เวียนเทียนนะ
เออ
Okay, you wait right here.
โอเครอตรงนี้นะ ถอยชนแม่ง
เอามันให้รอข้างนอกอันนี้ให้รอข้างนอกเอ้ยรถขับไม่ได้ด้วยรถแม่กูแม่รถกูขยับรถ
นี่กูถอยอยู่ นี่
Cess told me you was working a little.
อ๋อมันบังคับให้เราอยู่ข้างนอกเลย
นี่ แค่เราเดินนี่พระ
จริง
อ้าวมันหายตัวไปแล้ว
มาก่อนนี่มีคันนึง
เอ้ยเส้นทางที่เราจะมุ่งไป เฮ้ยโทษมีเสียงอะไรด้วยมีเสียงอะไรด้วย
เออ
เฮ้ยกูขึ้นรถแล้วกูขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วกูขึ้นรถแล้วกูขึ้นรถแล้ว
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยเออโอ้ชิ ไอ้เหี้ย
ไอ้แม่งไปลั่นเข้ามานี่มา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วริวดีมาแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคมามามาเฮ้ยทางตันไอ้เหี้ย
ถอยหลังออกดิ
กูก็ลืม
แม่ง มาหาเรื่องเขานี่หว่า
อืม
ไปมัน
มันยิงกูหรือมึงยิงวะเนี่ย
มันยิงยิงมันทำไมล่ะ
เฮ้ยมันให้เราเทคเอาท์นี่หว่า
Take out or escape งั้นเราหนีไป
โอเค
กูก็อยากยิงมันเหมือนกัน ไปหนีไปเลย เฮ้ยประตูเปิดเองไอ้รถมึงอะ
<laughs> หลอนหลอน
ประตูฝั่งไม่มีคนนั่งด้วยนะ
ระบบไฟฟ้าไม่ดีเท่าที แล้วเราจะหนีพ้นยังไงในเมื่อมันตาม
เรียบร้อย เนี่ยพ้นเล่นนี่เว้ย
อ๋อโอเค
กูไม่ได้ไม่เบรกนะเมื่อกี้
โอ้โห
เฮ้ยเอาริวดีไปส่งตำรวจ มอบตัว
เฮ้ย หมอนี่อาจจะเป็นคนดีก็ได้
แต่มึงไปยิงเขาอะนะ
นกต่อ คนนั้นคนร้ายไงมันอาจจะไปขโมยของคนร้ายมาก็
ที่ขโมยโจรขโมยของโจรว่ะ
ชื่อก็บอกอยู่ว่าริวดีมันก็ต้องเป็นคนดีดิ
เอ้ยเป็นคนไทยอ่ะ
เออ ริวดีลูฟี่ไม่เคยรู้จัก
ฮะ <laughs> ญาติห่างๆวะเนี่ย
เออย่านะคนตระกูลดีเนี่ยไอ้หมอนี่
He done.
เฮ้ย
อ้าว
เอากลับไอ้เหี้ยไป เอารถไปเก็บ อ๋อนี่อยู่ตรงนี้เลยนี่หว่า เรียบร้อย
กูชอบจุดจอดของ auto shop มากมันดูดให้แบบ
นะ
ดูดแรงมาก ไม่ว่ามึงจะมาด้วยความเร็วเท่าไหร่
รัศมีประตูอะ
เออ
รัศมีประ
มันก็ต้องหยุดชะงัก
ไป
เอ้ยรับไวจังวะ
อ๋อกูก็เข้าไปกับมึงเมื่อกี้ รถก็ขับยากอยู่แล้วมึงอย่าไปยิงให้มันมาชนเราหลาแล้วเพื่อน
ยิงคนละเลน
เดี๋ยว
นี่ไง
กูไปผิดทางเหรอ อ้าวอยู่ตรงไหนนี่อยู่ข้างล่างเหรอ
เออโดดข้ามน้ำไปก็ได้มั้ง น้ำนี่ข้ามได้นี่
อ๋อไอ้นู่เปล่า
อ๋อนั่นนะ เฮ้ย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  เฮ้ยหมอนั่นยืนนิ่ง
นักแสดงเหรอมึงอ่ะ อ๊ะ
เอ้า
แม่งลูกซองอัดกูตายเลย
ยิงอัดหำเลยสัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แน่เลยภารกิจ
เรียบร้อย ขโมย เทรนเนอร์
เฮ้ยมันยังไม่ตายนะนี่
ไหนทศ
ไอ้ตัวที่ยิงมึงเนี่ยมึงลองยิงดูยังขึ้นแดงอยู่เลย
เฮ้ยมันลุกขึ้นมาแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยมาร์คเกิดเมื่อกี้ โอ้โหไม่ให้เกียรติปืนมาร์คทูกูเลยสัส
ตายยังเนี่ย
อ๋อ ขโมยคอนเทนเนอร์อีกแล้วอ๋อต้อง search เหรอ ฮะอ๋อโอเค
เราต้อง ไปทศขึ้น มึงขับเลย มองตามมีหน้า ไอ้เหี้ยนะคงไม่ลุกมาแล้วนะ
เออ มันทะลุอีกหลอนเลยนะไอ้สัส
Is Optima Prime วิ่งวงวงวิ่งวงวง
ต้องให้หน้าตรงใช่ไหม คนตีน
<laughs> เขาไม่ตายก็เขารอดแล้วนี่ทศมึงยังไปชนเขาอีกเหรอ
มันบาสมันตายตั้งนานแล้วนั่นน่ะหมอเนี่ยตายอย่างนั้นอยู่แล้ว
นี่มันร้องจ้าจ้า โชว์สเต็ปคนขับรถให้ดูดิ
ทำไมมันไม่ขึ้นให้ดูดวะ
โอเคไป
อ๋อโอเค
กูไปกินน้ำก่อนได้ไหมว่ามึงขับรถเนี่ยไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีเฮียอะไรนะขึ้น2 ดาวแล้วเนอะ
<laughs> เฮ้ยทศมึงได้ยินเสียงแปลกๆปะ
ไม่
ทศ หน้าซ้ายมึงอะ
เออฮัลโหล
ทศหน้าซ้ายมึงแหกแล้วเพื่อน ไอ้ปกติตรงไหนวะ
อ๋อ มันแหกได้ไงวะเนี่ย
มีตำรวจแพทใหม่ปะเนี่ย
โอ้แล้วให้กูหนีตำรวจด้วยรถนี้อะนะ
รถนี้ที่ยางแตกด้วยนะ
เออ จะบ้าแล้วกะละมัง
<laughs> ไหวไหมเพื่อน ชิวๆ
ไอ้ขับอะขับได้แต่กูจะหนียังไง
นี่ มันไม่ได้ให้หนีตำรวจเนี่ยมันให
หนีตำรวจ้
ไปได้เลยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวกูมาให้เป็น ได้ไประหว่างทางเลย
หรอกูไม่เห็นขึ้นเป้าหมายเลย
ตรงนี้ทดไป เดี๋ยวเราเอารถไปทิ้งไว้แล้วเราค่อยหนีก็ได้
รับทราบ
เอออย่าระวังหลุดนะระวังหลุดนะ ยิงโดนวะเนี่ย
ไม่กูว่าพอไปถึงเราก็ต้องหนีตำรวจอยู่ดี
ไม่เราทิ้งรถเลยไงทศ
อ๋อโอเค
เราได้หนีง่ายๆ เออเริ่มรอดแล้วทศเริ่มรอดแล้ว เชี่ยมันสู้มึงไม่ได้ป่ะเพื่อน
จริง
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะหักหลบยังไงพ้นละกูรถยาย <laughs> ไอ้เหี้ย
ฝ่าไปเลยเพื่อนอย่าไปยอมแล้ว
คนเตะ กูเป็นรถใหญ่
ที่มันบูทท้ายมาอุ้ย
อุ้ยเอ้า
เสา
โอ้ติดแง่งนิดนึง โอ้ปืนกูกดต่ำไม่ได้
มึงขับไปเลยเดี๋ยวกูยิงไง กูรู้มึงขับลำบาก
เออ แล้วปืนก็กดต่ำไม่ได้ด้วยรถสูง
ไหนไหนไหน โอ้ย สู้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  ไอ้รถเคียนี่มันยังไม่ นั่นไงไอ้ใส่กูจะพูดว่ามันไม่ระเบิดที่เหลือแม่งมาระเบิดใส่รถเรา
คันไหนวะ
แล้วตำรวจเนี่ยแล้วตำรวจ
อ๋อ ไอ้คันซ้ายเมื่อกี้ที่กูยิงแน่เลย
ใช่เพื่อนตำรวจไปไหน
เอ้าไม่ใช่โทษโทษไม่ทันเห็น <laughs> เมา
เราต้องหาคอนเทนเนอร์จากไหนวะเนี่ย
เริ่มยากแล้วไอ้เฮีย
เย้อะไรครับนี้ เวทดี้อะไรครับนี้
เหมือนมาขับเทียบข้างกูยิงแม่งเลย
มันโลดเลยนะเมื่อกี้
ตูมเลยสัตว์ทีเดียว
<laughs>
กูไม่ทันดูไอ้เรื่องมันเหลืออะไรเมื่อกี้ เอ้ยโจรมันอยู่ใกล้ๆคอนเทนเนอร์เลยวะ
มัน ต้องไปหาออปติมัสก่อนอะไว้นี่ก่อนแล้วกัน
โอ้โหดูแอนดิ
เฮียต้องกลับไปที่น้ำหลามวะเนี่ย ให้บอกเควสทีไรรถไม่ค่อยโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเราขี่มาสองคันเลยคนนั้น
จัดไป อ้าวตายแล้วนี่วะ
เออวะ เรายิงซ้ำเลยนะ แม่เราขี่กันอย่างไกลอ่ะ มันตามมาด้วยเหรอ
ไม่ระเบิดให้กูวะไอ้เหี้ย ยังมีเหรอตรงเนี้ย
กูเห็นอีกสองคันนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเราหนีตำรวจก่อนเลยไหมทั้งนั้น
เนี่ยกับพริบละน่าจะได้พอดีแล้วมั้ง นั่นไง
เออวะ
พี่เก็บไปหาบน
ก็รอหลุดดาว
พี่เก็บไปหาบนถนนนี้ ไม่รู้มีหรือเปล่า ไปหลุดดาวละ
รถแรงจังอะ
<laughs> ดูด้วยกี่ล้อเพื่อนต้องแรงอยู่แล้วดิวะ ไอสัตว์แล้วเสือกเจอมันดู <laughs> พอทีนี้แล้วเสือกเจอ
เออ สีแดงซะด้วย
เออ
มันน่ามีมันจะมีไหมว่าก่อนเซิร์ฟ GTA ที่แบบว่า เล่นเล่นกันแบบปกติอะ ที่แบบไม่มีโปรอะ
เซิร์ฟอินไว้ไง
แต่แบบว่าตั้งกฎมาเลยอะไรเงี้ยที่แบบเขาทำเซิร์ฟเองคล้ายๆกับ
FiveM อ่ะ
พวก FiveM อะไรเงี้ย
มีนะมีนะแบบนั้นนะมี
เออ
บางเซิร์ฟมีเป็นแบบว่าเล่นเล่นเนื้อเรื่องที่เป็นแบบว่าเป็นเนื้อเรื่อง
เออแต่ก็คือแบบว่า
mod อ่ะก็มีนะ
เออ
อันนั้นก็สนุกไปอีกแบบ
แล้วก็คือแบบประมาณว่าแต่ละคนแต่ละกลุ่มก็จับแก๊งกันมาเลยแล้วก็พอใครทำภารกิจหรือว่าขนโคเคนอะไรก็คือไปสกัดกั้นกันเองอะไรเงี้ย
อืม ว่าได้เวลาเปิดเซิร์ฟละ
เออแล้วทำเป็นเซิร์ฟใหญ่ก็ว่าน่าเล่นนะแบบนั้นอ่ะ
อืมเราเปิดเองแล้วปะล่ะ
เออมันก็ทำเป็น invite only ได้นี่ใช่ป่ะแล้วก็ชวนคนอื่นมาแบบเยอะๆ
ใช่ใช่
แล้วก็แบบมาอยู่ในเซิร์ฟไว้ น่าหนุกนะแต่แบบว่าก็คืออย่าโปรอะอย่างน้อยอะแล้วก็แต่ทีนี้คือจังหวะทำธุรกิจทำอะไรมันจะไม่เหมือนกับ
อืม
อยู่คนเดียวแล้วไง
อืม มันไม่เหงาอ่ะ
โดนสกัดกั้นตลอดแล้วทีเนี้ย
ยิ่งถ้าใครเวลเยอะๆแบบมีปืนอะไรโหดๆก็ ยากอยู่นะ
อืม แต่ว่าเอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำเซิร์ฟอินไว้แบบนี้แล้วเราตั้งกฎสมมติว่าเราตั้งกฎว่าห้ามใช้มอไซค์จรวดอะไรเงี้ย คนมันก็ไม่ฟังหรอกบางทีแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไงเราไม่ใช่แอดมินที่จะไปทำอะไรได้ขนาดนั้นไอ้เหี้ยต้องเอาคันเก่าออกก่อนวะ แต่พอคนมันฝ่าฝืนเราก็ไปบังคับมันไม่ได้อะ ถ้าเป็นอย่างพี่ FiveM พี่ FiveM เขามีแอดมินไงแบบ
อืม
เอ้า
<laughs> กูจะชนไง
มึงดันก็ได้มึงดัน มึงเอามึงชนเลยมึงชนเลย
เอ๊ะแล้วกูมีปืนนั่นไว้ทำไมวะ
เออยังไงคอนเทนเนอร์ก็ไม่พังอยู่แล้ว ไฟอะไรอ่ะ
สะเก็ดไฟจากอันนี้เอฟเฟกต์ไง
เอาให้หันหน้าไปนู่นเลยก่อนเอาให้ลงถนนเลยเดี๋ยวกูรับ
ไปเรียบร้อย
เกะกะจังว่าพวกมึงเนี่ยเฮีย
อ้อ มึงอย่าชนกูดิ
ไม่ดูดให้วะ
เดี๋ยวกูไปให้กูข้ามมึงก่อน อ่ะไป เอา
โอ้โหโอ้โห
พวกมึงนี่แน่ออกไปดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยกูดักได้อยู่
มันยิ่งมามันยิ่งเยอะเว้ย ไอสัตว์ไม่ไหวนะ หยุดดิเฮียหยุดดิหยุดดิหยุดดิ
อ่ะก่อนไอ้รถตรงคอนเทนเนอร์ระเบิดให้หมดเลยไม่ไหวแล้วขัด
ได้
เอออ่ะทีเนี้ยคอนอ่ะระหว่างคอนเทนเนอร์ขวานะมึงอ่านเลย <laughs> เออเอา
อ้าวพังแล้ว
เอาพังได้ด้วยเหรอ
<laughs> โอเคครับก็ต้องมาจบกันไปแล้วสำหรับเกม GTA V ฮะผมกับรันก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้
เหี้ย
สวัสดีครับ
โอ้ ยิงคน